นี่จ้าอาหารของเราค่ะทุกคนวันนี้ อันนี้คุณลูกเขาเข้าทำข้าวผัดจ้ะ ข้าวผัดกุ้งใส่ไข่นะจ๊ะ แล้วก็กินกับไข่ต้มจ้ะทุกคน กินแล้วก็จะได้กินยานะจ๊ะ แล้วก็เราก็จะนอนนะคะ ทุกคนจ้ะ วันนี้เนาะ ยานี่ โอ้โห ไม่งั้นอะไม่อยู่เลยจ้ะ ปวดหัวหนักมากเลย แล้วก็ปวดที่แขนมาก มากินด้วยกันด้วยจ้า ไข่ต้ม แล้วก็ข้าวผัด ข้าวผัดกุ้งจ้ะทุกคน คุณลูกทำจ้ะ อืม กับแตงกวา เขือเทศ อืม มะเขือเทศนี่อร่อยมาก ออกหวานหวานเปรี้ยวๆอร่อยมากเลย อืม นี่มีกุ้งด้วย กุ้งลายเสือเนาะ
อืม
กินมะเขือเทศไปด้วยจ้า อืม ลูกสีแดงสีเหลืองเนี่ย หวานเลย อร่อยมากเลย
น่ากิน
อืม มากินด้วยกันจ้าเพื่อน ไข่ต้ม ไข่ต้ม อืม โทมาเท แตงกวา เห็ดหอม และอะไรเอ่ย และกุ้งนะทุกคน อื้อหือ เนื้อกุ้งยังเด้งแบบนะ
อืมกุ้งกรอบ
ทุกคนอร่อยมากจ้า อืม ไข่ต้มเนี่ยนะมีข้าวเหนียวนะ เยาะน้ำปลาแล้วก็เอาข้าวเหนียวจิ้มโฮ้แซ่บมาก ผักของเรา มีกล้วยสุกด้วยนะกล้วยต้มจ้ะ อืม อร่อย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปทานต่อก่อนนะคะทานเสร็จก็จะกินยาแล้วก็จะนอน โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆจ้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะลาไปก่อนจ้าเพื่อนๆบ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า